เนี่ยเพราะว่าแต่เขาห่อเนี่ยที่มันแรงเพราะว่าหนึ่งพัทลุงมันเป็นแดนที่ ค่อนข้างจะรุนแรงมันมีตั้งแต่ก่อนคอมมิวนิสต์อีก
ครับ อืม
สมัยก่อนมีเสือมีโจรมีอะไรมากมายในจังหวัดพัทลุงเนี่ยเยอะมาก
ครับ
เยอะมากสมัยก่อนเพราะว่าหนึ่งแล้วทีนี้ต้องใช้วิชากัน
อืม
วิชาต่อสู้มายิงไม่เข้ายิงไม่ออกนี่มีเรื่องจริงอันนี้มีของจริงของพัทลุงมาแต่ต้นเขาถามว่าทำไมผมถึงเชื่อพุทธคุณพระล่ะเขาผมเห็นตั้งแต่เด็กไง
ครับ ครับ เออเรียกว่าพัทลุงใครไปอยู่นี่ณยุคนั้นน่ะต้องมีวิชาอาคมป้องกันตัว
ต้ องมีวิชา
ทะเลอะทะล่าไปมั่วๆซั่วๆไม่ได้
คือที่ผมบอกปู่ผมถึงให้ผมมาตรงนี้แล้วผมก็ได้วิชาจากปู่มาบ้างอะไรบ้างก็คือเราได้รู้ว่าอ๋อจริงๆแต่เมื่อก่อนเราไม่ได้รักษาเราไม่ได้เอาอะ
ครับ อืมอืม
แค่ต้องจำเอาแล้วก็ผมตอนที่ผมเกเรที่โดนหนักๆที่บอกตัวไปอยู่กับเจ้าวาดวัดสุวรรณวิจัยเนี่ยนะเจ้าน้ำอำเภอเชื่อไหมว่าตำราเก่าข้ออยู่ที่นั่นทั้งหมดเลย
ครับ อืม เออ
อยู่ที่วัดสุวรรณวิจัยทั้งหมดเลยอยู่ที่เจ้าน้ำอำเภอเนี่ยนะ
ครับ
แล้วเวลาผมทำผิด ผมก็โดนทำโทษอะไรรู้ไหม
ทำไม
นั่งท่องคาถา